อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับฝนตกคือเก่ามื้อนี้ครับก็แวะมาสวนมาเบิ่ง โรงเรือนเห็ดไปละไป ก็โรงเรือนเห็ดเป็นยังไงเนาะครับเนาะหลังจากที่ฝนตกครับ ครับกับพาพี่พาน้องเขามาเบิ่งครับ วายคือมืดแทบาดเลย
เปิดอันนั้นออกเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ครับกะแวะมาเบิ่งก้อนเห็ดครับ อ่าฝนตกครับลมแห้ง อันนี้ครับพี่น้องกะตอนนี้เห็ดออกแล้วครับ อ่าแต่ว่ากับเป็นแค่เขาเอ่นว่าอ่าอากาศมันร้อนนะครับถึงเวลาเขาจะออกแล้วนะครับแต่ว่าบ่าวโชคบ่ทันได้เปิดนานะครับ อันนี้ครับตอนนี้ก็เห็ดจอแล้วครับผม อันนี้ครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยดันออกมานะครับก็มีอยู่ สองสามถุงนี่แหละครับที่เป็นแบบนี้เนาะครับเนาะโอปอก็จะเปลี่ยนครับผม อันนี้ครับโอปอก็จะเปลี่ยน ผมก็ถ่ายไก่จักหน่อยครับเนื่องจากว่าต้องเปิดแฟลชนะครับ
เห็นบ่ล่ะเนาะ
เห็น
อันนี้ครับ
เดี๋ยวกดให้หน่อย
มัดไว้ก่อนพี่น้อง
นั่นล่ะมัดไปแล้วข้างนั้น
มัดไปโหลดอีกประมาณวันที่สามสิบอ่าก็เปิดนาแล้ว ต้นเดือนเมษาพี่น้องเปิดนาแล้วครับก็พร้อมเฮ็ดก็พร้อมจะออกแล้วครับ แต่ว่าบ่าวโชคบ่ทันได้เปิดนาคือว่ารอให้มันเต็มที่ก่อนนะครับสองเดือนก่อน ครับเดี๋ยวไปเก็บถั่วกันพี่น้องได้จักมัดหนึ่งก็เอาครับ ได้จักกำสองกำก็ดี ต้องเก็บบอกสู้มือครับเดี๋ยวถั่วแก่ อันนี้ครับพี่น้อง ยาวๆเลย ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ยาวๆครับครับก็ได้จักกำก็เอาครับ เดี๋ยวจะไปเก็บผักหวานอยู่บ้านอีกครับ เก็บผักหวานแล้วก็ เก็บบรอกโคลีครับเอาไปขายพี่น้อง เมื่อนี้ก็พอขายแล้วครับ ถั่วก็เลือกเก็บเอา มืออื่นพอดีครับเนี่ย ก็จะมีหลายรุ่นนะครับเนื่องจากว่าเก็บนี่ได้ทั้งรางนี่ไหมก็บอกเก็บเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับหลังจากที่ตัดแต่ง พอได้บ่ อันนี้ครับพี่น้องอยู่ทางใน อยู่ข้างใน เอาเลยครับ เอา ครับกับตัวท้ายขากล่องบ่ทันมีครับพี่น้องบ่าวโชคสั่งอยู่บ่ทันมาก็ ช่วงนี้ก็ให้สาวเขียวเพิ่น เก็บให้นะครับหรือว่าถ้าเป็นบ่าวโชคเก็บกับบ่าวสาวเขียวไทยนะครับ ไปย่างไป โอ้โหนี่ครับอย่างงามเลยพี่น้อง
กะมีงามบ่งามปนกันจ้ะทั่วบ่ได้ฉีดยาเนาะ
แมน ตัวบริสุทธิ์ยาครับกับธรรมดาบ่ได้ อ่าหยังมากมายนะครับพี่น้อง ปลูกตาม
ทั่วปลอดสาร
ครับบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงบ่ได้ใส่ฮอร์โมนที่เป็น อ่าเป็นสารเคมีนะครับ ก็จะมีปลูกถั่วก็จะมีที่เพิ่นฉีดเร่งดอกให้มันเงามันหยังทีนะครับตามที่เพิ่นปลูกขายหลายๆ เพิ่นก็จะมียาของเพิ่นอยู่ แต่ว่าตามบ้านเฮาเฮาไปเฮ็ดจังซั่นบ่ได้หรอกครับ เนื่องจากว่ามันบ่คุ้มค่านะครับ เฮาปลูกแค่กิน เหลือเฮาก็ขายเฮาก็ปลูกตามนี้แหละครับใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกแหน่หยังแหน่ไปละครับแมลงเฮาก็ใส่ ยาเสียนแหน่น้ำส้มสายชูแหน่นะครับผสมตามสูตรที่พี่ๆน้องๆตาม YouTube ล่ะครับพี่น้องก็เลือกใส่ตามวิธีตามพื้นที่ของแต่ละคนนะครับ ว่าเพียหน่อยเพียหลายเฮาก็ใส่ได้เบิดล่ะครับ ส่วนปุ๋ยก็ ตอนปลูกใหม่ๆพี่น้องจะใส่สูตรเสมอก็ใส่ได้ครับใส่ตอนเริ่มแรก ใส่ได้คือกันครับ ว่าแต่ยาฉีด พวกที่เป็นสารเคมีอันตรายนะครับเป็นยาฆ่าแมลงเป็นฮอร์โมนที่เป็นอันตรายนะครับ ม้วนนั่นก็บ่ดีครับเฮาปลูกแค่กิน เหลือเฮาก็ขายเฮาก็ปลูกที่บ่ต้องลงทุนหลายพี่น้องบ่ต้องลงทุนเยอะ อันนี้ครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับ แค่นี้ก็ได้กินแล้วพี่น้อง ครับก็ได้กำบางใหญ่ทางในอีกหน่อยหนึ่ง ทางในฝักหนึ่ง แก่แล้วมั้ง เก็บถึงบ่เจ้านะ ฮะถึงบ่ <laughs> ก็สิบอกว่าเจ้าเตี้ย
ถึงตัว
<laughs> อ้าวถึงถึงถึงเอาละถึงอยู่เอามาฐานอยู่ โอ้ว่าแต่สิบ่ถึง เอาได้สองมัดอยู่ตัวเนี่ย เบิ่งส่ง เอาให้ได้สองมัดเด้อ นี่ครับเกิดไม่ก็หลาย นี่ครับเกิดไม่ไม่เนี่ยก็เพียบครับเนี่ย มีทั้งไม้ทั้งเก่า มีทั้งแก่อีกครับ ตัวแก่ก็ยังมี อ่านี่ครับพี่น้อง
เก็บออกเลยเนาะพี่โชค
เก็บออกเลยให้ได้สองมัด
ปลาแก่ต้มแซ่บเด้อกินเม็ดมัน
โอ้ เอาไหมเอานั่นเลยเอารถนะ เก็บเลยหลังจากที่บ่าวโชคแต่งไปนะครับนี่ครับตัดใบ แก่ๆออกนะครับนี่ครับเกิด เกิดดอกมาใหม่เสยครับนี่ นี่ครับเกิดดอกมาใหม่ครับเนี่ยเต็มเลยครับ เกิดออกมาเพิ่มเติมครับมานี่ครับ เกิดดอก พอได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆครับ ครับมื้อนี้ก็จะมาเก็บถั่ว มาเบิ่งโรงเห็ดนะครับเก็บบรอกโคลีแล้วก็ จะไปเก็บผักหวานอยู่บ้านอีกนะครับ ได้บ่สองกำเนาะ นี่เด้วู้เอาได้อยู่สองกำ ทั้งทั้งอีกฝักหนึ่ง ครับ ก็สวนก็เบิ่งดูดีขึ้นจังน้อยครับหลังจากที่บ่าวโชคตัดหญ้าครับผม นะครับตัดหญ้า ถ้าเอาหอมกู้หอมออกนี่ก็จะไว้เบิ่งเปลี่ยนกว่านี้ครับผมเปลี่ยนกว่านี้หลายอยู่ เขามีพื้นที่บ่หลายเขาก็เฮ็ดให้เป็นตาเบิ่งจังน้อยนะครับพี่น้องก็บ่ว่าเอาให้เปลี่ยนคักดอก เอาให้เป็นตาเบิ่งจังน้อย หญ้าก็ให้มีอยู่ครับ อ่านี่ครับ ใส่สปริงเกอร์นี่คักพี่น้องเอ้ยหญ้าบ่ต้องห่วงครับ แล้วไปนอกบ่ปอ ท่านแล้วติ หลายติ โอ้ปอก็ ใส่กระดาษครับ ครับใส่นี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะไปเก็บ บรอกโคลีอยู่บ้านครับแล้วก็ผักหวานครับ อ่านี่แล้วก็พ่อละล่ะไปเดี๋ยวพ่อจะมาเฮ็ดใหม่ดอก อ่าเดี๋ยวจะคำก่อนโอปอเป็นแผนกการขายครับ เดี๋ยวเพิ่นจะคำ อ่ะไป ครับกับปิดก่อนครับเดี๋ยวร่มเข่าครับเดี๋ยวฝนเข่า อันนี้ครับปิดก่อน ก็มาดูแลจังหน่อยครับเดี๋ยว ล่มฝนมากอ่ะ อาจจะเสียหายได้ครับ เอา อันนี้ครับพี่น้องดอกงามๆจากงามบ่งามดอกครับได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็เอาแล้ว มาตรฐานแล้ว ครับผม สี่ดอกยี่สิบบาท อย่าตัดให้ถือกันแหนงทั้งรางเด้อเบิ่งน้ำ เพราะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเติบโตอีก อ่าครับผม เนี่ยถือแหนงเราให้หมดเลย เนี่ย ตัดตำพด ครับสองดอกแล้วครับพี่น้อง ไปใส่กันนั่นดิ ครับ ตัดบรอกโคลีพี่น้อง ขายบ่แพงหรอกครับ ดอกละห้าบาทพี่น้องเลย หาบ่มีแล้วครับ ปลูกกันยากครับ ขายดอกละห้าบาทอีกตั้งหาก ก็เป็นการเคิดว่าหยังครับ ขายราคานี่แหละครับพี่น้อง อ่าคลิปก็ได้ถ่ายอยู่หรอกครับก็อย่าเอากำไรหลาย เอาแค่ได้กินได้ขายนิดหน่อยก็เอาแล้วครับ
อันนี้เอาไว้เดี๋ยวพี่โชค
แมนจะตัดให้ถึงแหนง แหนงน้อยๆอ่ะเอาไว้รอบหลัง อ้าวนั่นละเออตัดได้ถึกใจครับเนี่ยละโอเคแล้วมาตรฐาน อ่านี่ครับพี่น้องเดี๋ยว รอบต่อไปก็กินแหนงครับนะ
อ๋อแสดงว่ามีถือตัวนี้
อ่าบ่เป็นหยังในเดียวในเดียว
น้อยเดียวแค่ไป
อ่าสาวเขียวบอกว่าเอาไปเบิดเลยครับพี่น้อง ก็ไปตีราคากันเอาไหมครับ อ่าตัดเลยอ่าอันนี้ก็ตัดรถเนี่ย นี่ดอกนี้ก็ตัดออกเลยครับ ครับหลังจากที่ เก็บบรอกโคลีแล้วนะครับก็มาเก็บผักหวานกันพี่น้อง การเก็บผักหวานนะครับ ก็ได้สูตรใหม่นะครับบ่เด็ดนะครับพี่น้อง ใส่วิธีหักเอาพี่น้อง หักให้เพิ่นเกิดใหม่เลยครับนั่นแหละครับ หักย้อนสอนเอา อันนี้ครับเดี๋ยวสาวเขียวเฮ็ดให้เบิ่งครับ อ่านั่นแหละครับ ก็เด็ดให้หักไปเลยพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเพิ่นจะเกิดมาใหม่ครับ
หากลงหาคนเลยแม่นบ่พ่อใหญ่โชค
แมนเขาเอิ้นว่าหักสวนทาง ว่างไปทางเดียวเว้นจังจับไง อ่าเขามันไก่พี่น้องแม่ค้าเขามันไก่ปากหวาน <laughs> เขามันไก่เด้อจ้าบ้านนี้นี่โอ้ของขายหลายพี่น้องเลย มีสูยางครับแต่ว่าขายดีครับบ้านนี้ครับมีหยังก็ได้ขายครับ แต่ถ้าเป็นบ้านอื่นนะครับยกตัวอย่างบ้านบ้าวน้อยโคกกลางเนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่า บ้านเพิ่นเป็นหมู่บ้านน้อยๆนะครับ คนบ่หลาย ปลูกหยังก็ บ่พอจะได้ขายนะครับถ้าปลูกหลายครับคืออ่าบ่มีหม่องเกินว่าบ่มีหม่องจะไปขายนะครับ ถ้าไปก็ต้องไปบ้านอื่นที่ไกลนะครับเพิ่นว่า ก็ยกตัวอย่างนะครับก็คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับคือในการปลูกผักก็มันแล้วแต่หม่องคือกันครับ การขายหน่อยขายหลายคือกันพี่น้อง บางหม่องก็ บางหม่องก็ขายสิบบาทก็ได้หน่อยเนาะ บางหม่องก็ สิบบาทก็ได้หลายพี่น้องคือมันแล้วแต่ภูมิบ้านนะครับ
ก็แล้วแต่เศรษฐกิจหมู่บ้าน
แม่นเศรษฐกิจหมู่บ้านนั่นเขาใส่เงินแบบใดเขาจังใดนะครับขายแบบใดจังสี่นะครับพี่น้อง
เพิ่นเป็น
อ่านี่อ่าเอาเลยเก็บเลยผักหวานพี่น้อง ผักหวานก็จะเฮ็ดถุงละยี่สิบ
ผักหวานก็กินบ่อยแล้วจ้ะกินดูแล้วก็จะขายมื้อน่ะ
ครับขายเนี้ยครับ ขายเนี้ยเก็บเนี้ย
ขายแน่กินแน่
ครับหักเลยพี่น้อง อันนี้ครับโอ้หมดต้นนี้งามครับ เด็ดเพื่อนเลยครับ ใส่วิธีหักเอานี่เห็นบ่นี่ที่เด็ดนะครับ เด็ดก็จะขึ้นสาจังหน่อยผมมาหักเอานะครับได้วิธีมาจาก คนที่เป็นเฮ็ดสวนนะครับสามพันต้นพี่น้อง เพิ่นบอกมานะครับ คือให้ หักจำไปเลยนะครับพี่น้อง จะเกิดเร็วกว่า เวลาเขาเด็ดนะครับ อันนี้ครับหักไปเลย ตรงไหนแก่เขาก็ค่อยไปตัดออกนะครับ อ่าโอเคโอ้ยคัก เอา มาทานใส่เอาไม่ดู อ่าครับผมไป
งามจ้ะ
ครับก็ได้หลายอยู่ครับนะครับต้นนี้ก็มีอยู่
คุณเจ้าของเขา
อ่าเจ้าของที่ครับเนี่ยสองหั่งเลย หมดแดงครับ
ผักผักหวานจะมีใบเลี้ยวกับใบใหญ่จ้ะจะมีอยู่สองพัน
อ๋ออันนี้อันนี้ของเฮาใบใหญ่บ่เนี่ย
นี่ใบใหญ่
อ๋อ ใบเลี้ยวเฮามีบ่เนี่ย
ใบเลี้ยวมีอยู่ฟังผล
อ๋อ
จะมีใบใหญ่และใบเรียว
ครับมื้อนี้ก็
แต่ก็แสบทั้งสองชนิดจ้ะแสบทั้งสองอย่าง
เก็บผักหวานพี่น้อง อันนี้ครับเด็ดจำๆไปเลยพี่น้อง ถ้าเป็นยอดแนวนี้นะครับ ผักหวานก็จะมีสองอย่างครับนี่ครับอันนี้พันธุ์ใบเลี้ยว
นี่ พันใบเลี้ยวอันนี้จะใบใหญ่
ตัวนี้ใบใหญ่ใบใหญ่ที่เขาเก็บมามันบ่เนี่ยเก็บก้อนหนานี่ก็แม่น
แมน แมน
ครับสิมีสองอย่างครับผักหวาน กำลัง แตกยอดสวยๆอันนี้ครับ รู้สึกว่าดินจะดีกว่าเก่านะครับปาดยอดนี้ครับ
ยอดงามหลายจ้ะ
งามหลาย อ่างามๆครับดอนไอ้ยอดนี้ครับ สวยๆครับพี่น้อง อ้าวนี่เด้ หลายอยู่ตัวนี้พูดนะ โอ้ เก็บน้ำบ่ทันล่ะครับพี่น้องเอ้ย แต่มีจากพันต้นนี่ว้ายคักพี่น้องเอ้ย เป็นตะปูอยู่ครับย่ำเถาย่ำแก่กะนี่แหละครับเก็บขายเก็บขายได้หกเดือน สำหรับผักหวานนะครับ
ปีนึง
ขายได้หกเดือน
ปีนึงช่วงเก็บก็สิกินอยู่หกเดือนเนาะจ้ะช่วงที่เพิ่นกินผักหวาน
ครับ กินผักหวานกับช่วงหลังปีใหม่ครับหลังปีใหม่ไปหลังสงกรานต์พี่น้อง จะเก็บช่วงนั้นครับหกเดือน อ่าครับได้หลายแล้วครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้อยู่บ่จักสี่สิบห้าสิบหกสิบ อยู่บ้านกับโลละสองร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบครับขันต่ำสองร้อยห้าสิบบาท อย่าง
เราตะครบได้ขายบ่แล้ว
มักตะครบดีครับ
แล้วว่าเขาเอาไว้เฮ็ดหยังความหมาย เรา
เป็นยัง
เราเคยบอกเราเคยบอกอี เราเคยบอกนะว่าเอาเราว่าเอาไว้เฮ็ดหยังแล้วว่า นี่เอาไว้งามจ้ะ
เอาไว้ยังพ่อใหญ่ต้นตะขบเอาไว้เป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงผักหวานไหม ครับผม บ่ละ ต้นตะขบนี่แหละครับที่เด็ดเลยพ่อใหญ่ ครับที่เด็ดของ ผักหวานเลยครับ ถ้าไปที่ปลูกผักหวานก็ปลูกตะขบไปก่อนเลยครับ
อันนี้เพิ่นว่าของเพิ่นบ่มีตะครบบ่เป็นท่า
อ่านี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นมากักตัวอยู่บ้านตรงขามครับ คนเป็นโควิดหลายพี่น้อง อ่านี่ครับโอ้ได้หลายบ่เนี่ยพ่อได้บ่จักสองถุง
ได้จ้ะ
อ่าครับถุงละยี่สิบห้าถุงละยี่สิบก็ว่าไปครับ อ่ะไปเอาละ นะครับผมเดี๋ยวจะได้เอาไปใส่ถุงแล้วก็ ให้ย่ายครับโอปอไปขายครับ
ยอดงามๆยอดงามๆหวานๆแมงบ่มักเด้เนาะผักหวานเนาะแมงบ่กิน
ย่านคำ แมน อ่ะไปไป เอา ผักหวานนี่เฮ็ดเป็นถุงเดียวเลยบ่
ถุงเดียวจ้ะห้าสิบบาทเลยได้เลย
นะครับ
สดสด
ที่เก็บมื้อนี้ห้าสิบบาทพี่น้อง ห้าสิบบาทเลยพี่น้องประมาณเกือบสามขีดครับ นะครับสั่งก่อนครับพี่น้อง
อะไร
สองขีดครึ่ง
สองขีด
เกือบสามขีดครับขาดนิดหน่อยครับ
ห้าสิบบาทอันถุงนี้สิใส่เห็ดไปนะ
ขาดอีกน้อยเดียวเอาแถมเห็ดไปอีกเอาเอาเอา
เห็ดไปตัดมาเมื่อกี้จ้ะอ่ะ
แถมเห็ดครับพี่น้องครับ กับมื้อนี้ก็มี มีอย่างเนี้ยบรอกโคลีสี่สิบบาทบ่สี่สิบหรือห้าสิบ
แมน บรอกโคลีสี่สิบจ้ะ
บรอกโคลีสี่สิบบาทมี
กระถอนถุงเดียวบออันนี้เพิ่นสั่งไว้แล้วยายเราเสียบ่เอาหมดเลย
ผักหวานห้าสิบ แล้วก็ถั่วถั่วยี่สิบครับ
ยี่สิบบาท มันว่าแม่ ยี่สิบบาทมันบอก
ครับครับ ประมาณร้อยหนึ่งครับมื้อนี้ ก็ดี
ยี่สิบบาท
ก็ดีกว่าปล่อยเวลาผ่านไปนะครับปลูกไว้ก็พอได้ขายนิดๆหน่อยๆพี่น้อง
ใครจะอยู่เราน้ำไรอ่ะ
แม่นนะสามสามหัวก็ได้สามหัวยี่ก็ได้
โอ้โอ้
ถุงไงโพดถุงนั่น
ไม่นี่ก็ได้ดอก
ครับเดี๋ยวใส่ถุงไหมครับ แบ่งครับเพื่อมีผู้เพิ่นสนใจอยากได้แบบเป็นสองเจ้าเนาะ
แต่ แต่เพิ่นก็สั่งมาอยู่จ้ะ
ครับอ่าโอเคอ่าไปไปขายแผนกการขายให้โอปอ
พอมีเงินทอนบ่ล่ะ
นี่จ้ะสี่สิบบาท
เดี๋ยวไป
เก็บเงินทอนไปจากบาท
สี่สิบบาทจ้ะ
อ่าโอเคครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่บ่าวโชคบ่ได้ตามไปทายนะครับ สวัสดีพ่อกับแม่ก่อนละ
ได้นะ
สวัสดีจ้า
อ่าครับผมไปขายก่อนครับพี่น้องครับ ครับกันในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ โอปอสาวเขียวนะครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับไปแล้วครับพี่น้องก็ขออภัยนะครับ ที่บ่ได้ไปถ่ายตอนที่โอปอไปขายนะครับก็เนื่องจากว่าอ่าบ่ค่อยสะดวกนะครับเบิดแล้วเบิดแล้วเอาเบิดแล้วทีละ
เบิดแล้วจ้า
โอ้เก่งใส่ใส่โอ้ยโอปอเบิดแล้วครับ ขายดีปะละ
ขายดีจ้า
ปาดโอ้มาตรฐาน
อันนี้บ่เกี่ยว
ได้จักบาททั้งเบิดได้จักบาท
เงินทอนเงินทอน เงินทอนสี่สิบนี่เงินทอนจ้า
เงินทอนสี่สิบเวลากันนับเบิ่งได้จักบาท ขายของมื้อนี้ครับ
ห้าสิบหกสิบแปดสิบ
เก้าสิบร้อยร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามสิบบาทโอ
ร้อยสามสิบหรอ้บ่แม่นร้อยสามสิบ
เท่าไหร่
อันห้าสิบห้าสิบแล้วก็เจ็ดสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบร้อย
ร้อย ร้อยสิบอ๋อร้อยสิบบาทอ่าโอเคครับผมนี่แหละครับโอปอไปขายกับขายดีครับผมไปไกลปะละ
ร้อยสิบ กะบ่ไกลจ้ะอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ
อ๋อครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า